เอาห้องนั่น,น,นมาสาห้องอานะไปชีห้องโอ้นโอ้นนั่นมาสรุปอ้าแล้วละบบส,สบายดีเด้อตาลูกเงียบซีทุกทุกทานนินีตอนหลับก็จิส่งกระจอยเด้อเนาะว่ากันไปดองพี่น้องเลยพี่ได้ยูกว่าพี่ว่าพี่อาปิดแล้วนั่นน่ะห้องอาผู้ห้องอาพูเข่าอาพูมาไแม่ ออกไปยังเนี่ยลุบลืบอ้วนเลยแล้วเราอ้วนจจับไม่ด้มันระเบิดใส่ไห้ห้องไปเคาะคาอาไปเคาอาไปโอนเคาะเดาละบอสเดและบอสโอน ไปยังมองยังมองอ่ะเปิดประตูแล้วฮค่ะน้าพี่ไปฮ่ะไปถ่ายอยู่นอกไปถ่ายอยู่นอกเนาะวันเออแลาวดาวนวอนายไปรงเรียนแ้ว Say sự nga thế Sắp bay đi gần ba đi mày chơi gần bay đi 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 bay, đi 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 mình เอ,อ้าวอาเจ้านี่คือว่าแล่อะไรแต่หูงนุ่งกันนี่ไปขออาก็ไปไปขออากันมาเอาเลยน,นี่อันนี้นะหุ่ยยัน่าผุญจับนะนจับอีกหน่อยอุ้ยง่ายเห็นพอ่อเห็นแม่นี่นะมาลี่มาเลือนี่นะเทียนไม้ใส่ดีนี่นะบุรีไปอย่าลีเดิมเด้อ nhặt phải chắp phải đưa con phí vạ chắp vào đấy à thìm lẩu mà tông kép dễ quá Má mà này hươn thôi này nè hươn thôi này cái à bé มาพี่ม,มขคืนมาคืนทางน้ำแนม่แต่ขี่นกเพื่อนน้ํมิแต่ขี่นกไปไปทางพ,พูไปทางเงิืคอคัวผู้ใดมึงแน่ขี่นุกคือน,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 นั่งรวดน่ะนะเมื่ออยู่น้ำผ้าไปเจ้าออกไปบาไปกย็ยา dù làm pha hà đỡ đục câu chắc nói mẹ mà đâu ok bố chị hát mẹ bọ. chị chị hát sáng phải hát à, mẹ chị ma mẹ chị hát mẹ chị hát mẹ chị hát mẹ chị mẹ chị hát à cái hát mẹ ไปไดูโอแนแล้วเด้อถ่ายอยู่นอกเด้อมาไว้มาไว้ดูเฮ้ยเรือไปไปเมพาไปเพืองตู้ใหญ่ะปะปะน้องมาน้องมาอามาอะไรน่ะมาไว้มาไว้ไปมาไว้ดู ก้นขี่เปื้อนนะนายังท่านไปสช้ยุ่งบ้างแห่สิปัดหาดีบบ้างมึงนายก้นเปื้อนนะนี่นะเหงาหัวขนาดอา,าเพิ่นเมือเ่อนอนนอนยังมาตื่นนอ,อนนอ,อนรังมาตื่นช้า เพ่เห็นยังดุวิ้ยแนวอะได,ได้เออห้องสมอยสมอยอยู่แท้อ่าในวิออ้ววิ้วขีดตุ่มนะฮะเพื่อนนะฮะอย่าขึ้นนุกอย่าขึ้นเมืองความขี้ด,ดออื้อมึงความขี้ดื้อสิเสืออนไอเพื่อนในยังไม่ทันจะไปชายโย เนี่ยตะก้าอาเบื่อนนี่นะเบิ้งมึงเนี่ยติดเชื้ออลไรนะอุ้ยขี้เดียดเด้คนขี้ได้แบบนี้มาดบ่ผมนะมาดบ่มาแม่มันให้นะมาแม่มาผมเหยมั้งหันเกือบลุ้ดอ่ะ หอมพาหมาอ่ะกันเอ้พาเอ้ยมาอ่น้องเอ้พะโอเคโอเคเลยพาว่ะนะวะเลยพาสิมาเลายใส่เกือบเลแม่ใส่เกือบแม่ฉาใส่เกือบแม่สำหรับกันนะแม่นะใส่สกสกสกเสกือบกอนไปใส่เกือบไปไว้ลูกไอ้องอกบ่อนี่นะให้ตาบอล ฮะผมบวมาัดบวไปบวไปดูม่เบื่อผ้าบวมัดผมนี่ไปไ,ไปได้ไปได้ไรตัวบวม,มัดผมตัวขี่ได้ต้องมัดผมหลยยำจะไปนะแม่แม่มัดผมไหมมะอย่ามุนอย่ามุนต๊กนค่ะผ่านอาสิไปป้าเ้อเนาะผมก็บวให้มัด ตกนะฮะลูกโอ้ยนี่บอ่อสีป,ปายนะแม่นะอืมถูเอาขี้พ่นค่ะอ่เบิงเบิงแม่ห้องบอกไข่ก่อนเดอ้อพาเอ้ยมาเอาเด้อด็กงน่อยขี้ดื้อนี่เดอ้อแม่บ่อปไปน้ำเดอ้อดืด้อดีแม่เกือบกับบอสไใส่ปานี้ตั้ง เกือบกรบปุ๊บไบ,บานนี้เอา้าจักไปทางใดทางใดบานนี้เอา้านั่นเห็นซ้ำบานนี้ไปทั้งไหนล่ะบานนี้เห็นจริงเดียวบานนี้เอาใส่ไหมลูกใส่ไหมมาแม่์มเมยพบมัดผมเหอะมั้มาไว้มาไว้สำหรับไปนะหน่อยไปไว้ นั่งก่อนมัดผมก่อนเลยดูพาเอ้มาเอาแล้วพานองนี่พาเอ้ยบนย่อมัมดผมเลยยืมพาเด้อเออเดี๋ยวไปลดกเดี๋ยวไปเออเกืก็เดี๋ยวจังเอามัดข้างหน้าพร้อมพอนบกตานี่เลยดู

ไปเท้นี่นะเกือันใสโตโตหักว่าอยากใส่เอาใส่เกือบกันใส่เกือบกันบายบายช่วยแนี่อนิใส่จับไปเบิ้งให้ใส่เกือบแล้วนั่นโอ้ยดุเอ้ยเอ้าโบแมนข้างนี่นี่แม่บอกนั่น จื้อ,อเน่เออท่วงขี่อยู่นี่แล้วเราต้องไปเธอได้หรือเปล่าไปไปอยู่้ำห้าคนี่เจ๊กเจักไปได้หนี่เอาไปอยู่้ำห้าคนี่อ <c oughs> ยู่ลำภาได้อ กอดกันกอดกันกอดกันแม่ชิคุยนี่กอดอันน้แน่นกอนเอาเอาเอาเอเอาย่อนผ้ามาเอากอเตนอยกันเย่งเออนั่งพี่เอ้าาพี่อะนั่งพี่เราอะได้บอกพี่นะเออกอดเต้นยกกอดเออเกือบเทียบอกเออเออกอดมันเทียบอกเออมันเทียพ่อหาที่าเก็บ ขึ้นะ ใหเฮียบอมาแล้วพี่น้องเลยเนาะผูกปึ๊บกับมาปั๊บเพื่อนเอาลาบซีนให้เมื่อเมื่อบไปดอกวันวางให้นั่งพอดีพอแต่งนะเฮ้ยเนอะแต่งตัวบักกินเฮือดใส่ชุดประจำวันกันน่าจะพอไปได้แม่แม่ไปแมาแม่แม่ดินชะไรแล้วเแลงนะลุกมะไปไปเป็นชะไรมาแล้ว เนหาะ่ะป,ป้าลุกปะป้า,าขึ้นเฮือนเ้าป่ะชวนอามากิ้เข่าอยู่เฮือนหาปป้าว่ปเอาไว้ก่อนเนอเอาไหวน้งลงลองเนาะเนาะอ้หยบขี่นะนะขี่นะนะบ้าขี่อุอ้ย ไปไปไปหาผ้าไปไปไปหาผ้าไปลูกไปบุไปแล้วอาไปเปลี่ยนชุดได้นะอาแล้วอิมามึงแน่มาสิดึงดับซีดอันนี้นะมาผีดูว่าพี่ไปไปลูกไปย่างไปย่างย่างไปย่างไป พุไปไปหาผ้าไปในเฮือนครัวไปไปไป,ไปบางแม่ไปขัวไข่ใหันหลเบิงางใหญ่กินบอ่อข่าวนี่กินบอ่อเข่ากินข่าวขัวไข่ขบลูกบอ่อกินบอ่อกินบอ่อมาพี่มาพี่มาเบิังมือด้วยเออใส่ดุ บาดบานไปเมืองมากยุหะบาดอ่าหมากแม่ลายแล้วไปไปเมืองปะไปเมืองปะฮูบหมากเรยหมากม่วงล้นอีกแล้วบอกตุ๊กแกมากัดค้นขี้ดื้ออู้แม่ชิปิี้มังน้ำหนึ่งก่อนมังนำชุกมังน้ำใหญ่แล้วมังน้ำใหญ่แล้ว nhảy ra cha nhảy ra cha hả à đã kín bò chỉ bò mẹ chỉ nồng chỉ hả sấy mạ con nào lộ u hả mạc đó ở đây mạc nhảy đây มาจับได้หรือมันคายนะยฮะมาจับเลยหมากมันบลลูกบ่อเดี๋ยวให้จังปิดหนึ่งกินนะลุงนาะเดี๋ยวให้จังปิดหนึ่งกินเห็นบ่เบิดอเลยเบิดเลยหมากเน่าเลยหมากเน่า อู้นี่นนะหมากนี่ก็ปกักไงหนึ่งวาดน่าวาดนั่งน้ำหัวคุ้งมกอยู่นี่หมงงากไงหนึ่งนี่เดี๋ยวแรกแม่สิปิดหนึ่งกินใช่หรอกินบ่กินบอ่นบอแม่ชินหนึ่งกินนี่หลายสิกิน,กกนบอ่อ một bài đấy đúng mút đấy mưng này nó một. một lại thế này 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 anh, thương ba, khử thương hao huyên hao ba, ba mẹ sẽ tôm khay này ba, ôi một, một, một này luôn, cầm tìn cho nè, cầm cho nè mút đấy năn. มึงแน่หมดกระตีนั่นอย่าอย่าอย่าจับแล้วนี่ลูกแขนรุดนะฮะมึงแน่ขี้ต้มนะยังาาไม่ไม่ยังไม่เออเออไปกินมอไข่นี่กินมอไข่แม่ชิดโตมให้ไอ,อ้ป้ามือแม่ก้อนแะม่ชิดโตมไข่ให้นี่ น้องบาทมึงเนี่ยเกือบจะเปือนนนนเเป้อนนะลูกมึงเนี่ยเกือบเปื้อนนะอุ้ยปุ้ยอย่าลื้อแมไม่ยังคือแจ็คหันแจ็คหนีอยูป่ปะ ม่วงก็ใหญ่แล้วไก่ชิไรกินชมแล้วนี่ดิแกแตกเปาะแล้วนี่โหกบงแตกลื้ดอยู่พี่น้องเลยนะปุ๊บมะม่วงน้อยล้นลายดิไปอามาแล้วพวกน่ะไปไปกินข้าวไปไปอย่าจกปากแม่ดุโหอามาแล้วพวกน่ะอาเอาถ้วยมาแล้ว ไปาทีลอขาพัดพัดัให้ทิตย์ปะอย่าจับมันลูกอย่าจับมันไปจับปลาคือจิกเข่าปะไปคือจิกเข่าปะเพื่อนห้มากินอยู่เพื่อนไปเฮากับมากินยูเพือนเฮาเฮากะสองเพือนอะไรพี่น้องเยไปแต่เอ้มนดยสวยเาสำหรหสินังนะเพื่อนบอก่าเมื่อเมื่อนะ มันก ah okay, so no, ็อยากเอมยะแล้วคนเฮานะมจะนั่งต <änger mum ble> so ่อไม่ได so. <pr> ้ิอถ <además> ่สินั okay, ่งเออยู่ะอันนี้เนบ่สินั่งกะรุ่นเฮาตะกี้ก็แบบนั้นละเออโอเคจ้ะาะพี่น้องเอ้ยกูอยากบายอขอจบคลิปเพียงซ่ํานี้เด้อไปแล้วสบายดีป้อนข้าวลูกก่อน